โอ้โห ซ้ำมาดี จุกๆไปเลยนะคะ รางวัลก้อนโตไปก่อนนะจ๊ะ เออ เอาไงดีอะ ไหลนอกก็พอแล้วมั้ง บอกเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นค่ะ เอ้ย รางวัล super mega ไปเลยนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยจ้า เหมย เหมยลี่ เหมยลี่มาแล้วแม่
คำเตือนโปรดรับชมอย่างมีสติ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าอยากเพลิดเพลินก็เติมมาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่ให้พลาดชมสาระดีๆจากเหมยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมกับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด ที่หนึ่งที่เดียวในดวงใจของเหมยปักลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปหาเข้าเล่นกันได้เลยนะคะ มาเพียงป้างกันกับเหมยจ้า อ่ะ มาค่ะ วันนี้เราอยู่ค่าย พี จี มาในเกม Jurassic Kingdom นะคะเพื่อนๆอาณาจักรจุลศิกเอออ่ะมาครั้งแรกของเหมยเลย ขออนุญาตนะคะ ดูอัตราการจ่ายเงินรางวัลของเขาก่อนนะคะ ว่าเขามีสัญลักษณ์อะไรบ้างเนาะอ่ะโอเค ก็จะมี สิบ เจ คิว เค เอ นะคะเออเป็นรูปไดโนเสาร์สัตว์ต่างๆเนาะแล้วก็รางวัลใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y แล้วก็ scatter โอเค มาจ้า วันนี้เหมยขอเริ่มที่ bet ละเท่าไหร่ดีอะอ่ะ bet ห้าร้อยนะคะเหมยมีทุนมาแสนเก้าสี่พันนะ เอาไปก่อนสามสิบหมุนจ้า ครั้งแรกของเหมยมาดูนะคะ วันนี้เหมยขอเล่นแบบไม่ซื้อ free game นะคะไต่ bet เองนะจ้าพี่ๆ ตามสไตล์ของเหมยเลยค่ะ เออ อะไรมา อือหือ เออจ่ายน้อยไปหน่อยนะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากให้เหมยทดลองเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้จ้า เฮ้ย scatter เขานะคะ ส่วนใครนะคะที่เคยเล่นสูตรเหมยแล้วแตกเปี้ยงป้างนะคะ อยู่กันกับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เล่นผ่านลิงก์นี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยนะว่าไม่มีผิดหวังจ้า อ่ะขออนุญาตขยับ bet ขึ้นไปนะคะ สามสิบจ้า เออ ไปกันค่ะ เอ้ย อื้อหือ อ่ะซ้ำมาหน่อยดิ เออซ้ำมาจ้ะ โอ้ยนึกว่าจะซ้ำนะเพื่อนๆบอกเลยนะคะใครเล่นสุดเหมยต้องใจเย็นๆนะคะพี่ๆขาเพราะสิ่งที่ตอบแทนกลางๆปลายๆเกมนี่ถือว่าสุดยอดนะบอกเลย มาซ้ำมาหน่อย ไหลมาค่ะเออสวยๆ โอ้โห scatter นะ เฮ้ย โอ้โหซ้ำมาดี จุกๆไปเลยนะคะรางวัลก้อนโตไปก่อนนะจ๊ะ เออเอาไงดีอะ ไหลนอกก็พอแล้วมั้ง บอกเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นค่ะเอ้ยรางวัล super mega ไปเลยนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยจ้า ตามมาเลยเหมยปักไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ทางเข้ามาเปี้ยงป้างกันจ้ะ เออห้าหมื่นแตกไปแล้วนะ อ่ะขยับเบ็ดหน่อยดิโอ้โห จึ้งมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เออ เอ้ย สวยๆมา ซ้ำมาหน่อย เอ้ย scatter เขานะ มาดูนะวันนี้ scatter จะออกหรือเปล่านะคะพี่ๆ เออ เออเอาไปดี โอ้โห สุดยอดเอาไงดี อ่ะเราไปต่อกันหน่อยค่ะ เราขยับ bet ขึ้นมาแล้วนะคะเป็น bet ละ สองพัน นะจ๊ะมาดูว่า scatter เขาจะออกไหมนะคะ อ่ะเทอร์โบไปเลยจ้าเออ โอ้โห สวยๆ เอ้ยคงไม่ต้องรอแล้วมั้งสเก็ตชง scatter เนี่ย ไหลนอกก็จุกๆไปแล้วนะคะพี่ๆเออครั้งแรกของเหมยก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับเกม Jurassic World นะคะพี่ๆครั้งนี้เอาเป็นว่าเหมยกำไรแล้วนะคะไม่รอ scatter ลงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปหาเล่นกันได้ของค่าย พี จี นะจ๊ะส่วนใครอยากเปี้ยงป้างแบบเหมยนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะตามเข้ามามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเหมยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพราะในแต่ละวันเหมยมีการอัปเดตคลิปสูตรลับสูตรแจกเทคนิคดีๆในแต่ละวันสามเวลาถ้าไม่อยากพลาดต้องกดติดตามเท่านั้นค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เกมนี้เหมยได้แบบไหลนอกมาล้วนๆ เออกำไรแล้วไม่ต้องการอะไรมากมายเล่นอย่างมีสติอย่างที่เหมยบอกตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้เหมยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ